อยู่ช่อง Springtrap นะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy กัน เกมสมบูรณ์มาเป็น Springtrap นะฮะ เดี๋ยวผมทำการซื้ออะไรไปสักนิดหน่อยนะฮะ ผมเล่นกันนี้ก็กับวันนี้เวลานี้นะ ไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ เรื่องมามันจะมีแค่นี้เนี่ย เงินมันก็จะมีน้อย เราต้อง คือมันเป็นช่องสีแดงๆนั่นคือยามนะฮะ ถ้ามันมีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยเพราะผมอยู่กับบ้าน มันจะมีเพลงมาให้ด้วยนะคะลองฟัง ได้เงินมา100แล้วนะฮะ ดีใจจัง มีเพื่อนผมด้วยนะฮะหนึ่งคนที่เล่นเกมอะไรอย่างนี้ นี่คือวิธีการ เรียกแบบนี้ด้วย
I have to get me out of here. There is someone walking behind you. I can hear screams down there. I don't want to die.
นะฮะเกมนี้ก็เล่นดีมากเลยนะ ผมจะลองว่าผมจะเข้าไปในท่อระบายหรือเปล่า ใจ คือไป 3-4นะเดี๋ยวไปก็3ก็4
พวกเราเป็นกำลังใจให้ในการสร้าง
มีตีดึงเลย เพราะนะเพราะเกมเฟรดดี้บอลฟันเนี่ยคือมันไปช้า
ตอนไม่มีอะไรดีเลย มีความคิด
ขออนุญาตนะมันมีเสียงรบกวนครับมันมี น่าขออภัยด้วยจริงๆ
แต่เรามาสร้างในใต้นี้แล้วกันนะมันดีดีมากเราจะมาสร้างใต้นี้ เราอยู่นี่ ยิงทำไม
โอ้ยมันแจ้งเตือนเยอะแยะเนี่ย อาจารย์ ไม่ผมได้เงินน้อยมาเท่าไหร่แล้ว
อะไรเนี่ยนี่เรามาสร้างบ้านตรงนี้กันเนี่ยพวกเรามานี่มานี่มานี่
7นะครับประมาณนี้
นี่ เล่นตามพื้นไป
Five nights, five nights, only five.
เฮ้ย ยิงทำไม ต้องมาร้องไห้ร้องไห้คนเดียวหนึ่งคนอยู่
เดี๋ยวผมมีกี่ โอเคเพลงนี้แหละ ไป
เป็นเลย
ผมจะเล่นอีกสักนี่คือตาสุดท้ายที่ผมจะเล่นแล้วนะฮะ คลิปผมจะไม่ไปเล่นยาวนะฮะ
ยิงอ่ะ
มันค่อนข้างที่จะเล่นยาก
ว่าง
ใครจะทำเพลงนี้เพราะเพลงนี้ผมเคยทำไปในนี้เลยนะฮะ เคยทำไปในช่องผมแล้วนะฮะ ถ้าจะมาดูเราหาดูได้นะผมจะมาทิ้งลิงก์เอาไว้นะฮะ
What's your I'm sure you've heard disturbing rumors.
เอามา
Still continue to function. Those first five nights were such a bore. Just wait for what I've got in store. Nowhere to hide, can't shut the door. Am I machine or something more? Must be more to my rotten core than a walking, talking robotic corpse.
โอ้ใจ
Better check the time, that's what the clock is for.
ดี หาเงินอยู่ซื้อ
You never should have picked this job before.
บ้านใหม่
Look at the bright side, you will not get bored. You're the next victim that I'm coming for. Cost your job and it'll cost you more. Tomorrow they'll wipe your guts off the floor.
โอเคครับ ขออนุญาตนะคะเมื่อกี้ผมต้องใช้นี่จริง เขาไม่ให้ผมต้องแชร์ผมก็ต้องทำตามไม่ต้องแชร์
Attraction. All systems go, and I'm ready for action. This is a brand new show, and you're sitting in the front row.
เรียกตั้งหลายที่เลย นะมันไม่มา
Five Nights never went by so well. Power core is activated. Potent evil that you've awakened. Every sin I've committed reflects in my dead left to decay. Can you smell me?
นะฮะก็จบไปแล้วนะฮะ
เออ ขึ้นกันดีกว่าไม่ต้องให้มันขึ้น
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปอัพอะไรสักนิดสักหน่อยก่อนกันก่อนที่จะปิดคลิปนะฮะ
ตามที่จะกัน
ไปชมนก ไม่ได้นะ งั้นคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย